เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก สอง เดือนกับ Food News
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
สวัสดีค่ะ อร่อยนานาชาติสัปดาห์นี้กลับมาพบกับนานาและวิกเตอร์อีกเช่นเคยค่ะ ถามเขาดีกว่าค่ะว่าเขาจะเอาไส้กรอกมาทำอะไร
Okay, you say chorizo, which is kind of like a sausage from Spain,
อือหืออือหือ
and I'm gonna make it crispy.
เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะเขาเอาไส้กรอกหนึ่งชนิดที่เป็นไส้กรอกจากสเปนชื่อโชริโซอยากรู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนแล้วมีอะไรมากกว่านั้นไหมติดตามชมสักครู่เดียวจ้ะ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่กับคำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่กับคำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่าง
Okay, so now I'm gonna pan fry the snapper.
อ่ะฮะ
Just cook it, salt and pepper.
อือฮึเขาบอกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะวิกเตอร์จะเอาเนื้อปลากระพงของเขาเนี่ยนะคะมาปรุงรสก่อนใส่เกลือพริกไทย แล้วก็ไป pan fry คือไปทำให้สุกนั่นเองโอเค หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วเนี่ยนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไป เมนูเนื้อปลาทำง่าย สุกง่ายที่สำคัญดีต่อสุขภาพ เห็นแบบนี้อย่าตกใจคิดว่าหมูแผ่นกรอบนะ ไม่ใช่ คือโชริโซคือไส้กรอกสเปนนั่นเอง เขาเอาแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมแล่บางๆ แล้วก็นำเข้าเตาอบจนกระทั่งกรอบกรอบนั่นเอง ผักที่ชอบใส่ลงไป
Good mixture of <laughs> herbs. It's microgreens.
จิ๊บจิ๊บ อะไรก็ได้นะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยบางอย่างคนไทยไม่ชอบเหม็นเงี้ยเปลี่ยนก็ได้ไม่มี
Michael,
ปัญหา
red onion inside,
ใส่หอมแดงด้วยนะคะ
balsamic vinegar with olive oil.
ใส่ balsamic นะคะ น้ำส้ม balsamic นะคะแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ
A bit of salt and pepper.
ใส่เกลือพริกไทยเพิ่มรสชาติ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง
เอาละค่ะหลังจากคลุกเรียบร้อยแล้วจัดลงจานได้เลยง่ายมากเมนูนี้
คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
ว้าว looks so nice.
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง
The recipe of the sausage is already done with the chorizo. I hope you enjoy and see you next program. Thank you.
ค่ะ เมื่อกี้วิกเตอร์บอกว่าสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นสลัดส้มปลากระพงกับโชริโซและสำหรับสัปดาห์นี้อร่อยนานาชาติหมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะนานากับวิกเตอร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakfoodTV ดอท คอม